สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำข้าวซอยโข ตานตุ๊ฟ้าเขา
จะต้วย
ช่วยกันทำ
จิ้มต้วยหาว่าเกอจางก็อันไหนเนอะ เกอจิ้มอยู่ เอาน้ำมาลวกอีกเรื่อง มันก็หวานอยู่ ก็เลยจะเกอจิ้ม
ข้าวซอยโข ข้าวซอยโขกะตาน
<laughs>
มันแตดมากับแล้วเนี่ย วันนี้ทำข้าวซอยโข ข้าวซอยโขกำไทยมา ไม่ได้เห็นข้าวซอยโขกะตานตี้วัดหนองกุงค่ะ เอาตี้ธาตุหนองกุงค่ะ วันนี้กลุ่มสาวๆ บ้านหนองกุงช่วยกันทำข้าวซอยไปถวายพระนะคะ ไปถวายเณร นะ นี่ก็ทำตำถั่วลิน นี่ก็ตำถั่วลิน <laughs> ถั่วลินสง ทำถั่วลินสง
คนนี้ตำน้ำเค
<laughs> อันนี้เห็ดเค น้ำเค
คนนี้ทำน้ำเค
<laughs> เค ว่ากำเมืองเหนือ กำเมืองเหนือฮ้องเค ภาษาไทยเรียกซุป น้ำซุป น้ำซุป
น้ำซุปซอนทาง
<laughs> ล้างเหมือนๆ เนอะสาวๆ โอ้ เห็ดหวานๆ นะสาว
ใส่เกลือน้ำมันของอีนั่นเนาะ
ใส่เลย โน่ โน่ หอม มันมาฟังทั้งปุ่นเลย
ทัดนี่มันเนี่ย เอามาว่าที่ไหน เอากระทะไว้ว่านี่ เอาเนี่ย เอาไว้ก่อน ไม่กระจ้องกัน
จะได้ซื้ออะไร ซื้อตะขาทุ่งถุงมากันเลย คือตั้นวัดใส่กองนั่น
เดี๋ยวสักหัวตั้นวัด เย็บสะโคว่าเนี่ย ป้องกันตั้น สะโคที่ว่า
มันตั้นมาหาไปเขาไฟไหม้นี่มัน
ทีมเย็บผ้า ได้เนาะ
ตั้งแต่เนอะ ล้างมือไว้ได้ก็
หอมคำกินด้วยเนาะ ชิมดู ชิมดูว่าอร่อยไหม เจอ
จาง
สัง เกลือ เอาเกลือใส่
อันนี้ก็ใส่
น้ำมะพร้าวอ่ะ
เอาเกลือใส่
เ
ปิ้นใส่อ่ะ
ก็เขาใส่ไว้อยู่วะ
สอง
ตัวแล้วนะ
ใส่
แค่นะ
แม่ครัวค่ะ
ปีนปันกันร่วมเหรอ ไม่เยอะ
เอามา
มาเอาบนนอนเลย
ถ่ายเขียบไง
ใส่ทั้งอันใส่ทั้งอ่ะ
กันล่างผู้สีอันนั้น
ใส่กล่องนี่
ผู้สี
ปีมีซอปะปีว่าน้อยที่วัดนี่มีเกิด
แล้วเขาก็ตั้งอันหมักไว้
30นะ
กำลัง
นะที่วัดนะ
ที่ทานได้ไม่30
อ๋อ
ทานแล้วก็เอากันเลือกเพราะว่าที่วัดเอากันเลือกตรงอะไร
กันเริ่มมสี่หากองเนาะกันเช้าหาเนาะ
แล้วก็เอามาหากล่อง
เซาเจ็ดเอา
เอาเจ็ดแล้ว
เช้าเจี๊ยก็ยังไง
สาวน้องนนท์ น้องนนท์ สู้กับติทัดนะ สู้กับติทัด เปิดติทัดอะกะ น้ำเจียงเขามี
นี่ในโกเปิดหาย
เอามา มาเอาป้อนกันละสาวๆ
ใส่ทั้งวันนะใส่
ไหนกันน่ะ มือใหม่ มือใหม่ล่ะ ทำบุญตานข้าว ออมจ้าบ่ ตานข้าวซอย ฝาปีเขา ที่บ้านหนองกุงค่ะ
มันเหมือนกันเนาะ คนนั้นเขาเหมือนกินผักคนนั้นนะ สูแซ่
หับตันหวานๆเนอะพับปีเนอะ
เออ ไหน ไหน
ถ่ายสาวๆ จาน เสร็จแล้วค่ะ ช่วยกันล้างจาน
ก่อนเห็นแต่แล้วนะ
โล่เหลืองๆ เลย
ไหน
เป็นน้ำมันหนา
นางโมนอนกันมันก่อนเราเพ้อถึงว่าน่ะ
ไข่เข้มๆ นะ มันได้ถูกหวยกับหมูกัน หมดอะ ใส่นะ
เฮาล้างความสวยออกอะเนาะ
<laughs>
มันมีอะ ต้องสวยแล้วมี
ก็จะหนาจัดมาจู เฮาจูขาวสาวเรียบอะ
ก็เอาเถอะน่ะ
ตาเป็นขาวอะเนาะ
ก็แก่ได้ไหมกันเนี่ย
อันนี้เขาผมขาวว่ะ
ขาวอยู่อะ
จะในเกิดมาก้นใจมันจะมียิ่งจังอะ
อ๋อ
เออ ห่วงกายอันนั้นน่ะ
สังน้ำมันแห้งๆ แล้วล่ะ
นาเนื้อนะ
เอาน้ำ
น้ำหมักแกงนะ
มีในเน่
เอาผักจากผักกระหม่อมเนี่ย
ผักจีรา โคใส่ไข่
ใส่น้ำใช่ไหม
ส้ม สุกของผักจีรา
อ้าว ให้ผักอันนั้นช่วงผักสัง
ผักกาดปี
ผักกาดปี
ผักกาดปีน่ะ
ท้องผักตุ้ม <laughs> ท้องผักตุ้ม
ท้องสัง ผักตุ้มสัง ผักตุ้มสัง
ผักตุ้ม
ผักตุ้มเป็นสัง
กะหล่ำปีนั่นน่ะ
กะหล่ำปีนั่นน่ะ
อยู่ห้องไอ้ตัวนน
เออ
ตายแล้วห้องผักตุ้มแท้
อีตังอันผักสังเนี่ย
อ๋อ มันตุ้มเลยด้วยเนาะ
ผัก ผักสังอันเป็นหมีน่ะ เป็นอันเป็นหมีที่นะภาษา ผักหมีย้อยอะ ซอน
ผักหมีย้อย
ใช่เหรอ
เออ ผักหมี่แป้นนั่น
อ๋อ ผักหมี่ก็ผักหมี่นะ
ผักหมี่แป้นนั่นน่ะ ผักหมี่ย้อยนั่น
ผักสังเนี่ย อันต้นยาวๆ จะมีผลยาวๆ อันเปิ้นมามีจินตันติ๊กๆ นะ
ผักโถซุน
ผักโถซุน เออ นั่นช่วงนั้น
ผักโถซุน
ช่วงผักโถซุนเนี่ย
ผักโถซุน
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 ต้นไปเถอะ ผักโถซุนน่ะ ถ้ามึงเลือกโถซุน เอาเจ้าออก
ไม่เป็นตัวไหน เป็นมาปอกเลย
ใส่เกลือพอไหม
ให้ฉันน้ำลายก่อนเลยเนี่ย ฉันชอบ ฉันชอบกินน้ำเยอะๆ
ใส่ฟองโถใช่ไหม
มาที่ใส่มัน กินที่ไหนอ่ะเอาไข่กับไข่มากเหรอ
ไข่ตีบ้านอีเลอตีไหนเนี่ย
อยู่ตะกินนั่นไงแซ่มันหวาน
มันลายอ่ะลองในก็มีลองในก็มี
ยำมะละกอ
ยำแล้วยำอีก
ยำไปยำมาก็หมดเกลี้ยง
แม่น่ะยังไม่ตกเลย
พี่ดูตำแถวเนี่ย
ใส่แล้วค่ะ
แกกด
ผิดกันผิด
ลาตัวเอง
หอมจื้อน้ำหอมคำหนู
นางหอมค
เขาจื้อจ้องไหนเขาเนี่ย เขามีจื้อจ้องไหนเขามีจื้อการไหนไหนเขาหอมว่าเจ็บ
ำตกหวานหวานอ่ะ
ก็ขำเป็นก้นเสริมมันนะ
เอาให้อร่อยนะน้องสาว
ที่บ้านข้าง
มาซ่องพ่อมีมาซ่องพ่อมี เขาเสียน
โอ้
เขาไส้จุง
ผมเขาใส่จู
ทำลายกับไข่ปุ้นมาเสียสะสมลายอย่างเงี้ยนะ
จำเคยตาคือผมมันน่ะพอดีเลยน้ำมันหอมมาเจอ
คือวันตัด
จ้องกันเลยวันนี้อยู่เรื่อง จ้องกับวันนี้เหรอ
ยำมะละกอค่ะ วันนี้ยำมะละกออีกแล้วนะคะ
อีกแล้ว ไหนมันมีไหนของ
สูตรของสาวว่านหนองกุ้ง สาววันยังละ หวานยังละ
จำเกิดตาเจอ เปิดจิ้ม
น้องเอ๋อยู่เนาะ ใส่ทางอิ่มเนาะ
นักตำไป
ถึงเวลากินอะ
สภาพมองดีเลย
ของป้องแป้งหือ
คือเอามา
โอ้ มากินน้ำมันเนี่ย
มามานอน อาลู
เอาเลยหวานไง